นี่ฮาวค่ะทุกคนทุกคนเห็นตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมเอ่ยน้องๆทุกคนลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยว่าตอนที่พี่ลงบนป้ายนั้นพี่ได้ไปทั้งหมดกี่คิวก็คลิปนี้พี่มีอะไรจะมาถามน้องๆหน่อยนะคะพี่อยากจะถามทุกคนว่าเวลาทุกคนเข้าไปในย่านคนชิลเข้าไปทำอะไรกันบ้างคะส่วนตัวพี่ช่วงนี้เข้าไปก็เพราะเหงาไม่มีใครคุยด้วยเลยแต่ก็อย่างว่าเข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงดีอะทุกคนทุกคนลองเสนอมาหน่อยได้ไหมว่าอยากให้พี่เข้าย่านคนชิลไปทำอะไรบ้างอยากให้ไปปั่นคนหรือไปจีบหนุ่มอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่จริงๆแล้วที่พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าพี่อยากเข้าย่านคนชิลแล้วเจอหนุ่มๆบ้างแต่พี่ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วพี่จะต้องทำตัวยังไงต้องชวนหนุ่มๆคุยยังไงหรอคะทุกคนช่วยสอนวิธีจีบหนุ่มในย่านคนชิลให้พี่หน่อยได้ไหมหรือไม่ก็วิธีปั่นคนในย่านคนชิลก็ได้น่าจะสนุกดีนะทุกคนหรือว่าน้องๆคนไหนที่กำลังดูคลิปอยู่เข้าย่านคนชิลแล้วเคยได้เจอกับแฟนตัวเองในย่านคนชิลบ้างคะความหมายของพี่ก็คือได้แฟนจากย่านคนชิลอ่ะทุกคนแล้วคนที่ได้แฟนจากย่านคนชิลนั้นคบกันมานานแค่ไหนแล้วลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะอยากรู้ว่าความหวานของแต่ละคนจะเป็นยังไงไม่ก็น้องๆก็ลองคอมเมนต์กันดูก็ได้นะว่าเวลาน้องๆเข้าย่านคนชิลแล้วแบบเจออะไรแปลกๆกันหรือเปล่าแต่ถ้าถามว่าช่วงนี้พี่เจออะไรแปลกๆหรือเปล่าพี่ตอบเลยว่าเจอค่ะทุกคนก็คือผู้ติดตามช่องพี่นี่แหละทุกคนแปลกมากๆเลยเพราะว่าผู้ติดตามพี่ขึ้นช้ามากๆเลยค่ะทุกคนยอดวิวของแต่ละคลิปพี่ก็ไม่ค่อยได้ยังไงก็ฝากน้องๆรีคลิปพี่ให้หน่อยนะคลิปพี่จะได้ขึ้นฟีดนะคะพี่จะมุ่งสู่การรับตัว
Wow. Wow.
V ให้ได้เลยในอนาคตต่อให้มันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนพี่ก็จะทำต่อไปอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะทุกคนพี่ฝากไปติดตามแอปแดงให้พี่ด้วยนะตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 2,200 คนแล้วทุกคนแล้วก็วันอาทิตย์นี้นะคะพี่จะมาเปิดรับคนเข้าแคลนใครที่กำลังรอเข้าแคลน skip shot อยู่ก็อย่าลืมมาเข้าแคลนกับพี่นะคะแต่ว่าน้องๆห้ามลืมบัตรเปลี่ยนชื่อมาเด็ดขาดนะคะทุกคนเพราะว่าพี่รับคนพร้อมเปลี่ยนชื่อนะคะทุกคนสรุปสุดท้ายนี้ตอนที่พี่ลงบนป้ายพี่ได้ไปกี่คิวคะคอมเมนต์กันหรือยังเอ่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย